รัฐบาลตอนนี้ ได้ออกพระราชบัญญัติคุ้มครอง เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกที่หลอกโอนเงินเนี่ยตอนนี้มีกฎหมายใหม่สามารถที่จะดำเนินการอายัดเงินเหล่านี้ไว้ได้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราควรรู้ และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ต้องตื่นตระหนกนะผู้กระทำความผิดทางไซเบอร์มันจับกุมง่ายกว่า ผู้กระทำความผิดในการก่ออาชญากรรมฆ่าคนตายนะฮะก่อวินาศกรรมด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ปัญหาของไทยเราใช้หลักการกล่าวหาเราต้องมีพยานหลักฐานนะทั้งตัวบุคคลนะทั้งกล้องซึ่งจะต้องผูกมัดผู้ต้องหาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ที่สำคัญผู้ที่ยุยงปลุกปั่นย่อมมีความผิดตามกฎหมายเช่นกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นเรื่อง 9near นะฮะซึ่งเป็นแฮกเกอร์ นะฮะแล้วก็เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วทำการแฮกเกอร์ระบบ นะฮะพื้นฐานของประเทศไทยไม่ว่าชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ นะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะได้มีการเผยแพร่มีการข่มขู่จะเรียกสินบนนะเรียกเงินเรียกค่าไถ่ ในช่วงที่กำลังมีการจัดการเลือกตั้งไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อน นะฮะมีการโหมกระพือเรื่องนี้ในโซเชียลมีเดียอย่างหนักเลยทีเดียว
เดือนก่อนหรือไงเนี่ยที่มันมีข่าวใน Breach Forum ของต่างประเทศนะครับว่ามีข้อมูลส่วนตัวคนไทยหลุด 55 ล้าน record เอาไปขายนะครับซึ่งก็คนที่ขายเนี่ยใช้ชื่อว่า 9near นะครับหรือว่าใช้โลโก้ว่าก้าวใกล้นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรแต่ว่าข้อมูลนี้ก็ดูซีเวียเหมือนกัน 55 ล้าน record นะครับซึ่งคนไทยแบบ 70 ล้านคนนึกออกไหม55 ล้าน record นี่มันเยอะมากเลยนะอาจจะมีคนที่บอกว่าเอ้ย จะบ้าเหรอใครจะไปมีข้อมูลแบบ55 ล้าน record ขนาดนั้นใช่ไหมหน่วยงานไหนเหรอถึงจะมีข้อมูลเยอะขนาดนั้นเพราะว่าอย่างค่ายมือถือมันก็ไม่มีทางที่ค่ายไหนจะมี55ล้านลูกค้าละ55ล้านคนต้องเป็นหน่วยงานรัฐบาลใหญ่ๆเท่านั้นนะครับที่ตัว Data ตัวเนี้ยมันหลุดออกมามันหลุดออกมายังไงเรายังไม่ทราบนะครับถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบผมติดต่อ 9near ไปแล้วด้วยนะครับ 9near เนี่ยเขาขายข้อมูลใช่ไหมเขาโพสต์ขายแล้วเขาก็มีช่องทางการติดต่อให้ซื้อใช่ไหมครับ ผมก็ติดต่อไปแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบแต่ไม่เป็นไรคือหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับทุกคนก็แบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาส่ง SMS นะครับไปหานักข่าวดังๆทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณสรยุทธ์พี่หนุ่มกรรชัยนะครับออฟชัยนนท์นะครับก็คือ ด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเขาเองอ่ะชื่อนะครับใน SMS ที่ส่งนะครับมีชื่อ เลขบัตรประชาชนที่อยู่วันเกิดนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ที่ใช้ล่าสุดด้วยร้ายแรงพอสมควรถ้าเกิดว่าเราดูเว็บเขานะก็คือ 9near Hacktivist นะครับอันนี้ตอนนี้เนี่ยโดนบล็อกในเมืองไทยแล้วแต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนก็มุดเข้ากันได้นะครับก็คือคนไทยไม่กระจอกนะครับที่กระจอกคือ นี่ก็คือเว็บไซต์ของเขานะครับเขาก็มีแบบข้อมูลส่วนตัวเขาบอกว่าไม่มี sample ให้โหลดด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นข้อมูลที่เซ็นเซอร์ไว้ใช่ไหมเพื่อพิสูจน์ว่าเขามีข้อมูลจริงตรงนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่พูดถึงของ Spring News นะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Cyber Security ใช่ไหมออกมาพูดนะครับในตอนแรกเนี่ยอาจารย์คนนี้เขาก็พูดว่าผมไม่รู้เลยว่าไอ้ข้อมูลที่หลุดที่ขู่เนี่ยมีข้อมูลจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่เคยเห็นเลยนะครับแต่ว่า 9near เนี่ยก็มา โพสต์ข้อมูลส่วนตัวของอาจารย์คนนี้เลยจริงๆแต่ผมปิดไว้นะเพราะว่าเราจะต้องเอาขึ้นจอวันนี้ผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลของใครเราไม่ต้องสงสัยกันอีกแล้วว่าข้อมูล55 ล้านที่เขามีเนี่ยมันจริงหรือไม่นะครับเพราะว่า นักข่าวโดนกันทุกคนแล้วถ้าถามผมว่าไอ้55 ล้านชื่อเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจริงมากแล้วมันจริงมากแล้วและข้อมูลในนั้นเนี่ย sensitive มากนะครับผมอยากจะให้ฟัง คำพูดของรัฐมนตรี DE ของเรานะครับคุณชัยวุฒินะก็คือว่าเขาบอกว่าข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยมันก็มีเป็นข้อมูลธรรมดาที่เราใช้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ชื่อใช่ไหมครับหรือว่าเป็นแบบรหัสบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่คุณก็ต้องให้คนอื่นอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เลยไม่ใช่ข้อมูลที่ sensitive อะไร ฮะ กูฟังแล้วแบบ what พูดแล้วโกรธเลยเฮ้ย what the hell ต้องให้คนโทรไปหาคุณตอนเที่ยงคืน100 สายใช่ไหม หรือยังไง คือสมองคือขอโทษคือ ถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดว่าข้อมูลนี้มันหลุดไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะคนทุกคนจะโทรหาคนทุกคนได้เลยโดยที่มีแค่ชื่อก็พอ เฮ้ย อันตรายมากนะแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราให้เบอร์โทรศัพท์ใครเราให้เบอร์โทรศัพท์เพื่อนเราให้เบอร์โทรศัพท์กิจการที่มันจำเป็นที่จะต้องคุยกับเราจริงๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ย สมมุติว่าใครอยากโทรมาหาผมก็คือโทรมาหาได้เลยเฮ้ย มันเกินไป ที่อยู่บ้านผมรู้หมดใช่ไหมเดินมาหาถึงบ้านได้เลยที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เฮ้ย เกินไป แล้วเรายังไม่ได้พูดถึงคนที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาหลอกเราอีกทีนึงใช่ไหมโอ้ผมโทรมาจากกระทรวงกลาโหมครับกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยกรมนั่นกรมนี้ผมมีข้อมูลของคุณชัดเจนเลขประชาชนวันเกิดเนี่ยใช่ไหมครับ call center มันหลอกกันอยู่แล้ว ดังนั้นอันนี้คือร้ายแรงมากที่สุดในประเทศนี้ ถ้าเกิดว่าคุณยังจำแบบโปรแกรมเมอร์หัวร้อนตอนที่ผมหัวร้อนเรื่อง True ข้อมูลหลุดบัตรประชาชนน่ะอันเนี้ยหัวร้อนกว่าอีกหัวร้อนแบบนี่มึงเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่คือ แล้วมันคือ 55 ล้านคนมึงนี่คือแบบภัยพิบัติระดับโคตรพ่อโคตรแม่อเวนเจอร์ของประเทศนี้ละแต่ไม่เห็นใครมาทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง ไม่มี แบบ ผมไม่รู้จะย้ำยังไงว่านี่คือ Data Breach ที่แรงที่สุด ในประเทศในเหตุการณ์นี้ประเทศไทยเนี่ย
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นผู้ดำเนินรายการใส่เสื้อของก้าวไกลนะฮะก็เชียร์ พวกแฮกเกอร์นะฮะแล้วก็ด่าโจมตีรัฐบาลว่าไม่มีฝีมือ ไม่มีคุณภาพนะฮะไปสั่งปิดนะฮะสั่งบล็อกภายในประเทศไทยบล็อกก็ได้อะไรรายชื่อมันจะหลุดมาที่จะป้องกันยังไงทำไมยังจับกุมไม่ได้ทำไมไม่มีการเตรียมพร้อมในการป้องกันไว้เป็นอย่างดีทำให้รายชื่อหลุดออกมาอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบรัฐบาลต้องรับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเยียวยาประชาชนอย่างไงนะบูลลี่รัฐบาลว่าไม่มีคุณภาพนะและที่สำคัญก็คือว่า เห็นจุดอ่อนการทำงานของรัฐบาลแล้วก็มุ่งในการโจมตีรัฐบาลโดยเฉพาะหน่วยงานที่เรียกว่า ICT เอาละผมจะอธิบายหุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่ก่อเหตุหรือพวกที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มฝ่ายซ้ายที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองซึ่งเราคงเห็นละ พรรคการเมืองไหนหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาเอานักการเมืองคนไหนหุ้นส่วนพิจารณาเอา ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เกิดขึ้นครั้งที่1 2 3 4 5นะมีการไปแฮก เว็บไซต์ นะครับของหน่วยราชการหลายหน่วยงานราชการสุดท้ายโดนจับติดคุกติดตารางกันเป็นทิวแถมโดยศาลไม่ให้ประกันตัวนี่คือสิ่งที่ท่านควรรู้ไม่ใช่คดีแรกนะหลายคดีละ และจะกระทำในช่วงเวลาที่ 1. เกิดการชุมนุมของม็อบ 2. เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและ 3. กำลังเกิดช่วงการเลือกตั้งที่ตัดสินว่าจะเอาซ้ายเอาขวาเอาหน้าเอาหลัง ปลุกกระแส ต่อต้าน นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่พวกเราควรจะรู้ ในกรณีนี้ นะ เกิดขึ้นครั้งแรกไหมผมเรียนย้ำไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเกิดขึ้นหลายครั้ง กลุ่มที่ก่อเหตุครั้งนี้ เรียกว่าเป็นกลุ่มอาชญากรที่ก่ออาชญากรรมบนโซเชียลมีเดียนะซึ่งมีกองบัญชาการสงครามกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เขากำกับดูแลและสอบสวนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการกระบวนการตอนนี้ทำอะไรไปบ้างข้อมูลหลุดจริงไหมจริงมาจากหน่วยไหนกระทรวงสาธารณสุข นะครับพอหลุดไปแล้วเขาจะทำยังไงได้ตอนนี้เข้าไปขอศาลและมีคำสั่งของศาลให้ปิด เว็บไซต์ 9near แล้ว คนในประเทศไม่สามารถเข้าไปมองเห็นได้แต่คนเนี่ยจะไปแก้ IP จะ IP เหรอไปดูได้ไหมดูได้ แต่ในทางกลับกันมีความผิดตามกฎหมายสำหรับผู้ไปดู สิ่งเหล่านี้ควรจะรู้นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองใช่ไหมคำตอบเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงตอบว่าใช่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง นะครับที่กระทำเหตุให้เกิดความวุ่นวายในช่วงระหว่างนี้ เรียกว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าสงครามไซเบอร์ เราควรทราบหลักเอาละประเด็นต่อไปคือ การก่อเหตุหรือการก่ออาชญากรรม บนโลกไซเบอร์เนี่ย มันยากหรือง่ายในการจับกลุ่มตอนนี้ทางเจ้าที่รู้และ คนร้ายเป็นใครรู้ละคนร้ายอยู่ที่ไหนรู้ละ คนร้ายกำลังทำอะไรนะครับตอนนี้รออะไรรวบรวมพยานหลักฐานความเสียหายและแก้จุดบกพร่อง นะซึ่งกระทรวง ICT ได้ขอให้หน่วยงานต่างๆนั้น ทำการแก้จุดบกพร่องเบื้องต้น <coughs> ก็ปิดกั้นไม่ให้มองเห็นแก้ไขจุดบกพร่องนะฮะรวบรวมพยานหลักฐาน ออกหมายจับและจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับบางคนว่าโอ้ยเนี่ยทำไปแล้วเกิดไปแล้วเนี่ยไม่สามารถทำการจับกลุ่มอะไรได้เลย ผมเรียนให้ทราบนะฮะ การก่ออาชญากรรมเนี่ยมีหลายวิธีการก่ออาชญากรรม ก่ออาชญากรรมในชีวิตจริงก่ออาชญากรรมในไซเบอร์ นะครับ การก่ออาชญากรรมในชีวิตจริงเทียบกับการก่ออาชญากรรมในไซเบอร์ การก่ออาชญากรรมในไซเบอร์จับกลุ่มง่ายที่สุดพบการกระทำความผิดง่ายที่สุดและไทย มีบทบัญญัติทางกฎหมายไว้แล้ว และทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุนั้นอยู่ในประเทศไทย คราวนี้จะมีการสาวถึงผู้บงการ นะครับหุ้นส่วนจับตามองให้ดีฮะ เรื่องนี้เนี่ยไม่จบแค่นี้นะพวกยุยงปลุกปั่นในโซเชียลมีเดียที่ต้องการทำให้เกิดความวุ่นวายมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะหุ้นส่วนคอยดู นะที่ผ่านมาเนี่ย บทบัญญัติเหล่านี้ถูกนำมาใช้บ้างไม่ถูกนำมาใช้บ้างแต่คราวนี้ความเสียหายอ้างว่า55ล้านคน แต่กระทรวง ICT บอกว่าไม่มีฐานข้อมูล ของหน่วยงานราชการใดที่มีมากถึง55ล้านคน ถึงแม้ว่าคนไทยจะมี65ล้านคนก็ตามแต่ไม่มีฐานข้อมูลมากถึง55ล้านคนอย่างที่กลุ่มแฮกเกอร์ 9near เนี่ยนะฮะได้มีการข่มขู่ไว้ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ ถามว่าเรื่องสำคัญไหมเพราะที่ผ่านมามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะฮะเอาข้อมูลของเราเนี่ยผมก็โดนนะโทรศัพท์มาหลอกลวง นะฮะบอกว่าเป็นหนี้บ้างบอกว่ามีหนังสือจากคนนั้นบ้างจากหน่วยงาน DSI ตำรวจโน่นเนี่ยผมก็เคยโดน หลายครั้ง นะครับแต่กรณีนี้ต่างกันกรณีนั้นมันมาจากไหนเจ้าที่ของรัฐอย่างน้อย2คนทราบว่าจากกระทรวงพาณิชย์และตำรวจ ไปรับจ้างฮะเอาข้อมูลเหล่านั้นออกมาแล้วไปให้กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปตั้งฐานอยู่ในประเทศพม่านะฮะส่งสัญญาณและก็โทรศัพท์เข้ามาซึ่งมี นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานมากกว่า50ครั้งในการ50ล้านครั้งในการโทร นะฮะในการหลอกลวงประชาชนซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากรัฐบาลตอนนี้ ได้ออกพระราชบัญญัติคุ้มครองนะเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกที่หลอกโอนเงินเนี่ยตอนนี้มีกฎหมายใหม่สามารถที่จะดำเนินการอายัดเงินเหล่านี้ไว้ได้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราควรรู้ และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ต้องตื่นตระหนกนะผู้กระทำความผิดทางไซเบอร์มันจับกุมง่ายกว่า ผู้กระทำความผิดในการก่ออาชญากรรมฆ่าคนตาย นะฮะก่อวินาศกรรมด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ปัญหาของไทยเราใช้หลักการกล่าวหาเราต้องมีพยานหลักฐานนะทั้งตัวบุคคลนะทั้งกล้องซึ่งจะต้องผูกมัดผู้ต้องหาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ที่สำคัญผู้ที่ยุยงปลุกปั่นย่อมมีความผิดตามกฎหมายเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงงดงามเปรียบดังภาพฝัน ปวงข้านั้นยังจำภาพฝันนั้นติดตา ด้วยพระจริยวัตรที่งามสง่า เปี่ยมด้วยพระเมตตาเหมือนพระองค์ทรงมา ทรงปลูกต้นไม้ในใจเรา คอยผลิคอยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรงละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจ ริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา ค่อยผลิค่อยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรง ละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบ ด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ใน ใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ใน ใจประชา